สวัสดีค่ะลูกค้าใครขับ 125 LED 110 LED นะคะ ลูกค้าแล้วมีปัญหาหาชุดโซ่สเตอร์ยาก หาได้แต่ก็ราคาแพงเหลือเกินไหมคะลูกค้า นี่เลย งานชุดโซ่สเตอร์วอลแม็กตัวนี้ค่ะ ลูกค้าปกติหน้าร้านนะคะ มีแค่ตัวธรรมดาวันนี้ตัว LED เข้าแล้วนะนี่ ตัว LED เข้าแล้วนะ ใครขับ LED กดตะกร้าที่ปักหมุดไปได้เลยนะคะ ลูกค้า ราคา ลูกค้าปกติราคาร้านอื่นขายเท่าไหร่300กว่าบาท400กว่าบาท วันนี้ร้านหนูขาย189 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครไวใครได้นะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้างภายใน1กล่องนะคะ ลูกค้านี่เลย ได้สเตอร์หน้าค่ะ ลูกค้าสเตอร์หน้ามีเบอร์14นะลูกค้าสเตอร์หลัง สเตอร์หลังนะคะ ลูกค้าได้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่ครบเซตแบบนี้ งานโซ่หนานะคะ ลูกค้างานโซ่หนาอย่างดีนะ งานโซ่หนาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้นานใช้งานได้ยาวนะคะ งานโซ่หนาแบบนี้เลยนะคะ งานตีแบรนด์วอลแม็กแบบนี้ เป็นงาน 428 นะคะ ทุกคนเป็นงาน 428 3 ชิ้น 3 ชิ้นในราคา 189 บาท ใครอยากได้ใครสนใจต้องรีบกดสั่งซื้อไปได้เลยนะ ลูกค้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าขาเพราะว่างานอะลูกค้ามันแบบว่า ดีมากๆ ได้ไป 3 ชิ้นในราคา 189 บาท ใครสนใจลูกค้า รีบจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือก่อนสินค้าจะหมดได้เลยค่ะ ถ้าหมดแล้วนะลุงบอกเลยว่ารอของนานนิดนึงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าตัวนี้ขายดีมาก หน้าร้านออกทุกวันนะคะ ใครสนใจรีบกดที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือก่อนโปรจะหมดนะจ๊ะ